สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การขึ้นกับดัก ง่ายๆ ทำบ่วงนะครับ นี่ ทำอย่างนี้ มันก็กลายเป็นบ่วง แล้วก็ นำมาคล้องใส่แป้น PVC เวลาขึ้น ให้มันต่ำๆก็ได้ครับ มันก็ได้ไม่ลั่นแงบ มือระหว่างการทำงาน นี่นะครับ จับอย่างนี้แล้วก็ดึง ดึงมาสุดแล้วค่อยปล่อย ปล่อยอย่างนี้นะครับ ที่ใส่ถุงมือ มันจะ พลาดเวลาแงบนี่โดนมือเลือดเลยนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ ล็อกนี้ครับ เนี่ยเป็นตัวล็อกสแตนเลสนะครับ แล้วก็มาขุดหลุมพราง ใส่ตรงบากนี้นะครับ ฝังดินกบพรางนะครับ เวลาดักอย่าไปปล่อยสลิงยาวนะครับ พันให้มันเหลือสั้นๆครับ มันจะได้ไม่มีแรงกระชาก ก็ไปโดนตัว100 โลขึ้น นี่นะครับทดสอบกับดัก นี่นะครับ ขนาดไม้ เท่านิ้วโป้ง ยังโดนเลยครับ นี่ไม่หลุดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกวิธีหนึ่ง เทคนิคการขึ้น นี่ ถ้าจะใส่แบบ อีกอย่างนะครับ ใส่แบบนี้ ให้มันระวังหัวน็อตนี่ครับ ใส่ทางข้างนะครับ นี่ แล้วก็จับเหมือนเดิม มือใหม่ครับได้เหมือนกัน แล้วก็ดึง ดึงนะครับ ดึงจับพร้อมตัวล็อกนะครับลูดมา แล้วเข้าแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ แล้วก็ล็อก เข้าใจนะครับ ล็อกเสร็จปั๊บก็ขุดหลุมพรางวาง นี่ใช้ขวดน้ำเต็มขวดนะครับ ความรัด 2 มิลนะครับสแตนเลสก็มีนะครับ ใช้แบบไหนก็ได้ รัดนี้ไม่มีพลาดครับ ขอบคุณครับผม